ถึงกับเอ่ยปากว่าทำไมไม่มีใครบอกว่าเลี้ยงลูกเองมันเหนื่อย หลังคุณแม่มือใหม่ แอร์-ภัณฑิลา ฟูกลิ่น ได้สัมผัสชีวิตมนุษย์แม่เลี้ยงน้องทิล่า ลูกสาวคนแรก เจอแอร์มาร่วมยินดีกับเพื่อนซี้ดิว-อริสรางานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กแบรนด์ เบเบ รูเบบี้แคร์ ที่สยามพารากอนเล่าว่า ทำไมไม่เคยมีใครบอกเลยว่าเลี้ยงลูกเองมันเหนื่อยขนาดนี้ มีแต่คนพูดว่าระวังตอนท้องนะโน่นนี่นั่น แต่มีบอกตอนท้องอยู่ให้นอนตุนเลยพอคลอดจะไม่ได้นอนเราก็เฮ้ยไหวหน้าเพื่อนดูสบายเพื่อนดูสวยดี แต่พอมาถึงเราอ้าวตาโบตื่นทุกสองชั่วโมงแล้วคืนแรกที่เอาลูกกลับบ้านร้องไห้ หมายถึงลูก หนู หัวเราะ โทร กลับไปโรงพยาบาลบอกขอกลับไปแอดมิดได้ไหมอีกคืนได้ไหมคะ ไม่พร้อมเลยเพราะลูกร้องเยอะมากมาถึงบ้านนางแปลงร่างวางปุ๊บร้องร้องโรงพยาบาลก็ไม่รับกลับ เขาบอกไม่ได้นะคะ น้องไม่ได้เป็นอะไรค่ะ คือสลบทั้งแม่และลูก เพราะตัวเขาร้องจนเหนื่อย เราเองก็เหนื่อยตีห้าถึงหกโมงเช้าหลับและหลับคู่คือเหนื่อย มีคนบอกว่าก็ให้ลูกดื่มนมสิ เด็กร้องไห้มีอยู่ไม่กี่อย่างไม่สบายตัวอึฉี่หิวแค่นี้ แต่พอถึงเวลาจริงๆเราเดาไม่ได้ แต่เป็นแค่วันแรกๆที่กลับมาปัจจุบันนี้โอเคแล้วเริ่มเป็นเวลาเราเริ่มรับมือได้แล้ว ช่วงแรกๆที่น้ำหนักลดคือเลี้ยงเอง พี่เลี้ยงยังไม่มาแอร์กับสามีคือลูกร้องเราก็ตื่น ต้องปั๊มนมอีก นั่งเฉยๆหลับได้เลย แบ่งเวลากับสามียังไง แอร์มาข้างนอกเขาอยู่บ้านจริงๆ เขายังเด็กมากๆก็อาจจะรอโตอีกหน่อยค่อยออกมาด้วยกัน สามีเขาภูมิใจของเขาอยู่ว่าลูกอยู่กับเขา ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเขาดูแลเอง หน้าที่สามีตอนนี้คือเช็ดก้นลูก อาบน้ำได้แล้วมีหน้าที่แบ่งๆกันไปก็ช่วยกัน เหนื่อยแต่มีความสุขทั้งคู่ ผอมลงแล้วผอมแล้วตอนแรกจัดระบบไม่ได้หมายถึงว่าลากยาวไม่ได้นอนหิวแต่กินข้าวไม่ได้ แล้วไม่เคยมีใครเตือนว่าทารกนอนเขาไม่ได้นอนเงียบๆเขาจะมีแอะแอะเราจะสะดุ้งขึ้นมา ลูกเป็นอะไรก็ทำท่ามืออังที่จมูกหนูยังอยู่ไหมลูกแล้วคือนอนอ้าปากเราก็จะหลอนหลอน แม่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันเด็กก็ต้องปรับจูนกันไปก่อนแอร์ท้องแอร์หนัก สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า แต่หมอให้เพิ่มน้ำหนักเพิ่มไป สามถึงสี่ กิโลพอเริ่มใส่ตัวอ่อนตอนท้องขึ้นมา สิบเอ็ด กิโล ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เหนื่อยมาก ด้านอารมณ์มีแปรปรวนไหม นิดหน่อยมีบ้างขี้น้อยใจทำไมสามีทำหน้าเหนื่อยใส่ฉันฉันก็เหนื่อยนะหมอก็เตือนว่าอย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวนะอย่าให้แม่นอยคนเดียวเวลามันเหนื่อยมากๆมันเศร้ามันดาวเห็นลูกร้องก็ร้องตามภาวะซึมเศร้าหลังคลอดมาม่าบลูนิดหน่อยคนในครอบครัวต้องประกบนิดหนึ่งแต่แอร์โชคดีหลานหลานพี่สาวมาอยู่ช่วยกันเลี้ยงหมดเลยเวลาเราเศร้าสามีปลอบใจยังไง สามีเขาแค่ต้องหมั่นเติมความรักความใส่ใจให้กันแค่นั้นพอแล้วถามเขาเหนื่อยไหมไปกินข้าวก่อนไหมเขาจะบอกไม่เป็นไรแอร์เหนื่อยกว่าเขาอยากมีลูกอีกคนเลยไหมอยากมีอยากมีมากเริ่มโอเคแล้วเริ่มจับจุดถูกได้แล้วแอร์ว่ามันไม่มีเหนื่อยกว่านี้แล้วสิ่งที่เราคิดว่าเราเหนื่อยมาทั้งชีวิตเบาไปเลยที่ผ่านมาเล่นหนังไม่ได้หลับไม่ได้นอนสองวันแต่นี่คือนอกกรอบกรอบข้าวปลาไม่ได้กินอยากมีแต่ขอไปดูฤกษ์หัวเราะจะดูว่ามันจะชงกันไหมปีหน้าหรือปีใดๆคือปรึกษาหมอดูก่อนก็อยากได้ผู้ชายแล้วนะแต่อย่างแรกต้องดูฤกษ์ใส่ตัวอ่อนก่อนต้องดูปีไหนเสริมกันอยากให้ลูกมาช่วยหนุนเราถามถึงดราม่าเกี่ยวกับไอซ์รัชสิทธิ์สามีเราไม่มีอะไรนะคะไม่มีใครมาพูดคุยแต่อย่างใด เพจก็คือเงียบกันไปหมดแล้วก็งงๆว่ามาจากไหนตอนนั้นก็เครียดนะขายดอกไม้ไปเครียดไปตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติตอนนั้นแอร์ท้องแล้วด้วยเลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องอะไรมันเครียดตอนแรกจะฟ้องตอนหลังคือไม่เอาดีกว่าภาวะเราก็ไม่ได้ปกติแค่เลือดออกก็จะร้องไห้อยู่แล้วเลยรู้สึกว่าพอดีกว่าเหนื่อยอยากใช้ชีวิตอยากทำงานมากกว่าอยากให้รู้ว่าไม่ได้มีตังหนูไม่ได้รวยค่ะหนูยังไถนาปกติก็แฮปปี้ตอนนี้คือเลี้ยงลูกสามีก็โอเคขึ้นแล้วค่ะ